ค่ะตอนนี้ สาวสุรินทร์ก็อยู่ ในป่าหน่อไม้นะจ๊ะ คือ เราตอนแรกว่าเก็บเล่นๆมาแบบไม่ได้ตั้งใจ เห็นบ่ พี่น้องคอยสิเข้าไปเอาจังได นึกว่ามันไม่ออก เงากระดอก มันสูงแล้ว เออ กะ มันกะสิไดบาดมือบาดเหมือนเมื่อวาน ปุ่นหลาย กะสิเข้าไปเอา เออ เนี่ย น่ะน่ะกะยังบ่ทันเก็บ วันนี้ปลา อืม บ่ เพราะว่าคอยได้หน่อยนิดว่าจะเอานิดเดียว ว่าจะเอานิดเดียวดูสูงหมดแล้ว ว่าจะเอานิดเดียวว่าสัน มันค่อยสิเยอะเข้าป่านี่ ป่าหนาม เอ้ย ดี ดูกอ กอนี้ โอ้ตำแยกะหลาย เออ โยน นี่นี่ ตำแยก็พอตำแยนะจ๊ะ อืม อึบ สูงก็สิเอาเด้ อืม ป้น ป้น ป้นอีกวะ จะเยอะ เขาจังได้ละบาทนี่ อืม กอเดียว อือ มนปลา โยน เนี่ย เดี๋ยว ค่ะ ได้แล้ว แค่นี้ค่ะ ถุงหนึ่ง นะคะเนี่ยมันก็ขึ้นสูงแล้ว เราไม่เก็บเอา ปล่อยมันขึ้น คุณนะขึ้นสูง เห็นไหมแม่น้ำ โอเค เอาไปขึ้นรถก่อน ว่าจะเอาไปแค่พอแกง ก็เลยเออไหนๆก็เก็บแล้วก็เก็บไปเดี๋ยวน้องเขาจะมา เราจะได้ฝากน้องเขาด้วยจ้า โอเคหวัดดีจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า
ฟ้าหรือฝนลมจะเทมาเพียงใด ไม่เจ็บเท่าไรใช่ไหมฟ้า ไม่ทันข้ามวันหมดแรงฟ้าเมื่อไรพลัน ลมฝนคงผ่านเลยไป คนสิคนลวงหลอกคนสิเจ็บกว่า